นี้ผมมาอยู่ครับ คุณยายยายชื่ออะไรครับ
วรรณา
วรรณานามสกุลอะไรครับ
วรรณาทวีชาติ
วรรณาเทวีชาติ อ๋ออายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุเจ็ดสิบ เจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหกโอ้ อยู่คนเดียวบ่อยู่บ้านคนเดียวบ่
อยู่บ้านคนเดียว
อ๋อลูกลูกหลานไปทำงานบ่ ลูกหลานไปทำงานเนาะ
ฮะ
ลูกหลานไปทำงานเนาะ
ลูกเรียนไปทำงานหมด
อ๋อ ดูนะครับบ้านโอ้บ้านหลังใหญ่โตเนาะเนี่ยอยู่คนเดียวเนี่ย บ้านบ้านหลังใหญ่โตเลยเนาะ
อืม
อืม คุณยายคุณยาย อืม นี่ก็
ไปไปงานที่บึน
มะพร้าวน้ำหอม
งานวัวจะเลยเลย
ครับ
ผมปล่อยเดินที่วัวป่วยบึนใจนี่ใจเส้นอีเกียมนี่ได้เลยกูบุบึน
อืม โอ้ เอาก็ได้ก่อนเจ้าอยู่ไหนเนี่ยก่อนเจ้า
ฮะ
หมู่ก่อนเจ้าหมู่อีเนี่ยยิงพิน
ก่อนเจ้าจีริน
อืม
ก่อนอีรินนั่งก็เฮ้ยก็สังจีปะวัวงานแก
อืม
กูบึนก่อนริน
กันนะ สองคนบ่
อย่าใส่มันจะโมสามมอแน่อย่าแซมกู โมสามสักโมสี่มอแน่
อืม ข้างล่างก็โอ้
เป็นเรียนเก่งตึงเบียเองได้
ครับ ตีเนาะเนี่ยดุงเนี่ยเลอะตีเนาะเนี่ยเนาะ
วันวันในสิ่งสู้ จับยางอันการเรียน
อืม อันนี้เป็นมันอะไรนี่มัน มันห้านาที
อย่าแก้ไปบุญแบบประกาศประเทศเหรอ
โอ้เก่งแถวะ โอ้ มีใบหนาดวะนี่ต้นน่ะบัวนั่นคือบัวนั้นใบหนาด ฮะ
สอบยืนไปที่หนึ่งอย่าใส่ยืนไปที่หนึ่งเพื่อร่วงอย่าแก้มายืนที่
อืม มีไก่ชนด้วยครับมีไก่ชนด้วยเอ๊ะทำไมมันอยู่นิ่งจังวะน่ะ
ที่บินที่หนึ่งแต่บินที่หนึ่งอย่าเดือน
นั่น ไก่ชนไก่ชนครับ โอ้บ้านคุณยายสูงมากเลยนะครับเนี่ย มองบิ๊กก็น่ากระแดบแล้วนะที ฮะ โอ้ มีคอกวัวใหญ่ด้วยคอกวัวเริ่มเลยเนี่ย คอกวัวคอกวัว มีคอกวัว แต่วัวไม่มีนะวัวไม่อยู่ ปลูกผักไว้เต็มบ้านเลยครับ ผักไว้เต็มบ้านหน้าบ้านมีหินอ่อนนั่งด้วย คุณยายเขาไม่ค่อยได้ยินเนาะถ้าพูดห่างๆนี่เขาจะไม่ค่อยได้ยิน อันกูจะให้กับว่าไปเซิงเนาะ
ฮะ
กูจะให้กับว่าไปเซิง
เอาสั่งนั่นกูว่ารีบๆไปสั่งสั่ง
โอ้
สั่งเคยไปสั่งผู้ดิ่งเรื่อง
อ๋อดังๆอยู่แต่ว่าฟังไม่รู้เรื่องเนาะยายบอก
อืม
นี่มีถังน้ำเขาแบบกดด้วยเนาะที่นี่ใช้แบบนี้เลย
อืม
มีห้องน้ำ
สั่งรีบๆงัดดิ่งเรื่อง
ซักผงซักผ้าเครื่องซักผ้าตู้กับข้าว อันนั้นก็เล้าไก่มีมีไอ้ขอนไก่อยู่นู่น นานๆเขาจะมาทีบอกหรือว่า มาทุกเดือนอยู่ อีแก้วนะเจ้าดูเจ้าไม่ด้วง
เจ้าครบอาทิตย์ได้
อ๋อมาทุกอาทิตย์โอ้มันใกล้เนาะขี่รถมอเตอร์ไซค์เจ้าบ่ขี่รถโอ้ย ขับรถยนต์
ก็นสารจะแซง ปรังกูก็นอนก่อนจีดับ
อ๋อ อ๋อ มียุงข้าวนะครับมียุงข้าวมีอ้อยนะครับ โอ้ต้นมะยมดกมากเลยครับ ลูกดกมากเลยเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ ซูมให้ดูนะครับ นั่นนะครับ ปาดมะยมเปรี้ยวหรือเปล่าเนาะหรือมะยมหวานไม่มีใครกิน บ้านคุณยายก็มีหมากด้วยเนาะหมากเต็มเลยครับเนี่ย คนกินหมากนะครับ นี่ครับ ออกลูกเต็มเลยครับ ครับสำหรับคลิปบ้านคุณยายวรรณาก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามและรับชมครับสวัสดีครับ มีไก่ด้วยไก่ขาวไก่อะไรไม่รู้ครับ